สบายดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้BaoMongสิพามาเบิ่งมันสำปะหลัง อ่า เป็นสายพันธุ์พวงเพชรเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้BaoMongสิพาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งหัวมันสำปะหลัง อ่า ว่าสิเป็นจั่งใดปลูกดินร่วนปนเหนียวเด้อนี่เด้อพี่น้องเด้อ อายุก็ได้สิบเดือนแล้วแหละ มาลองเบิ่งกันว่า อ่า หัวของเขาสิเป็นจั่งใดปลูกดินร่วนปนเหนียวนี่ ปลูกที่ประเทศลาวเด้อนี่เด้อพี่น้องเด้อ เป็นมันสำปะหลังของ อ่า เขาเจ้าอยู่ข้างสวนเนาะพี่น้อง BaoMongได้ขอปั่นแนวนำเพิ่น ของBaoMongเองก็มีบ่หลายก็เลยปั่นนำเขาเจ้าตื่มอีก สิไปขยายพันธุ์ต่อในปีหน้า สำหรับมื้อนี้BaoMongก็ได้ถอนแล้วก็เลยมาถ่ายพ่อแม่พี่น้องเบิ่งว่าหัวของเขาสิเป็นจั่งใด อ่า ปลูกดินร่วนปนเหนียว อ่า มาลองเบิ่งหัวกันพี่น้องว่าสิเป็นจั่งใด อายุสิบเดือนแล้วนี่พี่น้อง นี่พี่น้อง หัวก็ถือว่าดกใช้ได้เนาะ แต่ว่ามันสำปะหลังนี่ก็ท่อนพันธุ์ก็บ่สมบูรณ์ปานใดก็เลยมีตัวดกแหน่บ่ดกแหน่เนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าภาพรวมก็ถือว่าโอเคอยู่ได้นี่ ก็ถือว่าผ่านอยู่ นี่พี่น้อง ก็ถือว่าโอเคใช้ได้อยู่ คันพี่น้องท่านใดสนใจพันธุ์มัน อ่า สายพันธุ์พวงเพชรก็ฝากติดตามผลงานBaoMongไว้เด้อพี่น้องเด้อ อ่า ปีหน้าBaoMongขยายพันธุ์แล้วก็มีแบ่งเนาะพี่น้องเนาะสำหรับสายพันธุ์พวงเพชร แล้วก็สิมีเกษตรศาสตร์ อ่า แปดศูนย์ แล้วก็แขกดำเนาะพี่น้อง สำหรับปีนี้ คันพี่น้องท่านใด อ่า สนใจพันธุ์มันหรือว่าอยากติดตามผลงานBaoMongก็ฝากติดตามด้วยเด้อพี่น้องเด้อ เป็นกำลังใจBaoMongแหน่พี่น้องเอ้ย บ่ได้ลงคลิปโดนแหละ อ่า ก็คาเวียกคางานแหน่เนาะพี่น้องเนาะ นี่คือลักษณะรวมๆของ อ่า หัวมันสำปะหลังสายพันธุ์พวงเพชรเด้อพี่น้องเด้อ เขาเจ้าปลูก อ่า บ่ได้ยกร่องเนาะพี่น้อง ปลูกแบบไถแล้วก็ปลูกเลย แล้วก็ปลูกบ่ห่างปานใดก็เลยบ่ยาวปานใดแต่ว่าความดกนี่ถือว่าใช้ได้ ปลูกถี่เพิ่นปลูกถี่แล้วก็บ่ได้ตัดแต่งกิ่งเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าภาพรวมก็ถือว่าโอเคใช้ได้อยู่ เดี๋ยวปีหน้าBaoMongไปขยายพันธุ์แหละ มาลุ้นกันอีกเทื่อหนึ่งว่าสิเป็นจั่งใดสำหรับสายพันธุ์นี้ แต่ว่าสำหรับมันสำปะหลังสายพันธุ์พวงเพชรนี่ ก็ถือว่าให้ผลผลิตในด้านหัวสดถือว่าสูงเนาะสำหรับสายพันธุ์ก็เป็นอีกสายพันธุ์หนึ่ง ที่ว่าให้ผลผลิตสูง สำหรับสายพันธุ์พวงเพชร นี่คือภาพรวมของหัวมันสำปะหลังอ่าสายพันธุ์พวงเพชรเนาะพี่น้องเนาะ ก็ถือว่าโอเคใช้ได้นะพี่น้องเอ้ยก็ใหญ่ยาวอยู่ น้ำหนักก็ดีอยู่ได้พี่น้องเอ้ยมามงยกเบิ่งก็ ถือว่า โอเคอยู่ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะพี่น้องเนาะ BaoMong มาถ่ายหัวมันสำปะหลัง อ่าให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งว่า สายพันธุ์พวงเพชรนี่ปลูกดินร่วนปนเหนียว อาจสิมีหัวลักษณะเป็นแบบใดสิใหญ่หรือสิน้อย ก็ถือว่าโอเคอยู่เนาะ เดี๋ยวมาลุ้นกันอีกเทื่อหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ BaoMong สิไปปลูกปีหน้าว่า เราดูแลเอาใจใส่และก็บำรุงเขา อ่าผลผลิตเขาสิเป็นแบบใดเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้BaoMongก็ สิขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อ BaoMongก็ ขอขอบใจทุกการติดตามทุกการรับชมเด้อพี่น้องเด้อ ใจหลายๆ อ่าพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ